สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนบ้าน YouTube ครับมาบอกข่าวดีรอบดึกครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ หลัง6 โมงเช้านะครับให้ท่านเข้า กดตรวจสอบสถานะนะครับ ถ้าท่านได้รับสถานะแบบนี้นะครับ สถานะแบบนี้ก็คือ ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา 5,000 บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด ถ้าท่านได้รับสถานะแบบนี้แปลว่า ท่านผ่านแล้วนะครับ แต่เงินยังไม่ได้นะครับ เงินเขาจะโอนให้ท่านในเดือนพฤษภาคมครับเริ่มวันที่1พฤษภาคมเป็นต้นไป นะครับประมาณ2,600,000 รายจะได้รับการโอนในช่วง สัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาให้หมดทุกคนเลย2,600,000 ราย ได้คนละ 10,000 บาทเลยนะครับ คือเขาจะโอนให้ทั้งของเดือนเมษายน63และของเดือนพฤษภา63รวมจะได้ 10,000 บาทเลย ครั้งต่อไปก็จะได้รับโอนในเดือนมิถุนายนอีก 5,000 รวม ก็จะได้ 15,000 นะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ชมคลิปนี้แล้ว พรุ่งนี้เช้าหลัง6 โมงเช้ากดตรวจสอบสถานะขอให้ได้สถานะแบบนี้นะครับและได้รับโอน 10,000 บาทในเดือนพฤษภาคม สวัสดีครับ